สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนบ่ายๆครับ วันที่ ยี่สิบห้า เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ยี่สิบห้า กันแล้วครับ มาครึ่งเดือนแล้วพี่น้องจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับวันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านหมูกระทะนะครับ ขามเซ่มากพี่น้องร้านหมูกระทะนะครับ เพราะว่าจะพาเพิ่นมาจัดงาน เรามาดูสถานที่ก่อนวันแรกครับ รถแห่หน่วยสองจอดเลนครับนี่ครับสถานที่ของเราฝั่งนี้เป็นของอำเภอตาลสุมนะครับข้างล่างจะเป็นน้ำครับลำเซ่ครับ ประมาณนั้นนี่ครับนี่ร้านหมูกระทะ <coughs> ตรงนี้เขามากันแล้วครับจัดโต๊ะเตรียมพร้อมนะครับ ขอบคุณหมอลำวุฒิชัยวงศ์สามารถครับผมนะครับวันนี้อากาศประจางงานเนาะนะครับโอ้มากับคุณพ่อครับผมมาฮอดสถานที่กันแล้วเราเตรียมความพร้อมครับครับผมมาแล้วกะตัวนี้ครับพาจะพาไปชมร้านครับเดี๋ยวไปถามซื้อร้านเพิ่นก่อนเดี๋ยวพาไปถามซื้อร้านก่อนครับนี่ครับพี่น้องนี่ครับมีสะพานครับถามภาษาลาวเขาจะเอิ้นขัวเห็นยังไงโอ้มีบอดวงมาไล่ครับพี่น้องแต่บ้านเขาก็เอิ้นขัวขัวขามไหมฮะกันขามฟากอันนี้ซื้อร้านซื้อร้านยังครับ ซื้อร้านวันดีหมูกระทะเอาเข้าร้านวันดีหมูกระทะครับมื้อนี้มาดามสวัยเพิ่นมาจัดงานขอบคุณหมอลำวุฒิชัยวงศ์สามารถด้วยครับเดี๋ยวจะนอนรถแห่มาหอดครับมื้อนี้งานเริ่มสองทุ่มรถจอดเล่นของหน่วยสองครับผมก็นอนห้องกับลูกกันตาแดงยิ่งครึ่งเลยนะครับอายกำลังดันดินครับไงกุ๊บถีบกันช่วงนี้หน้าแรงครับพี่น้องหน้าแรงหน้าแรงโอ้ครับเอารถไถครับสู้ด้วยกันเลยครับผมครับรถคันนี้ครับไถกันครับไถเงินพอเงินแม่พี่น้องนี่ครับปรับพื้นที่ครับ ติด หมองนี้เดี๋ยวเขาไปถามเพิ่นเอาไปถามเพิ่นก่อน อยู่นี่เจ้าเอิ้น ลำเซ่บ่ครับ ย่ามน้ำขึ้นมันพ่อพี่วายแม่นบ่ครับย่ามน้ำขึ้น เต็มมีได้เนาะโอ้ เป็นตะปลาหลายปลาข้าวเป็นตะหลายก็ปลาโด นี่ครับมีซุ่มครับร้านอาหารของวันดีหมูกระทะครับพี่น้องที่ชมในช่อง YouTube อยู่ทางอำเภอตาลสุมแม่นอตาลสุม แล้วก็ขามาให้พี่อายังก็ เอ่ออืมเราหมูแดง เราหมูแดงก็ว่าใครก็ลืมบ่ค่อยได้เที่ยวเส้นนี้ส่วนมาก มาแวะซิมเมืองครับมาอุดหนุนกันครับพี่น้องครับ ซุมื้อในหมูกระทะน้ำมันนอกเขาก็มีกินบ่ต้องเป็นเขาในเมืองคือแตะกอนแตะกอนเดี๋ยวไปหากินในเมือง ซุมื้อนี่มันนอกเขาก็มีครับ ราคาเป็นกันเอง นี่ครับ มาเล่าไปใช้ไปจัดงานนี่มื้อนี้ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะครับ ประมาณนั้น โดยประมาณ ทางลานเท่านั้นครับแรงเดี๋ยวรถแห่ก็มาฮอด ประมาณสี่ห้าโมงแรกเนี่ยรถแห่มาฮอดเดี๋ยวผม จะรีวิวเดี๋ยวจะอัปเดตอีกรอบนึงครับ ที่นี่จะมีสุ่ม มีสุ่มมึงด้วยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสุ่มครับ โอ้นั่งลงไปผู้มักนั่งกับผู้สาวผู้บ่าว ครับ ครับในน้าฟ้าขางครับมีกอไผ่ กอไผ่ก็มีครับ นี่ครับลานเพิ่นก็มี มีกาแฟครับมีคาเฟ่คาเฟ่ด้วยนะครับ ครับ ติดทางด้วยครับผมติดทางดำด้วยครับพี่น้อง ติดทางดำเลยนะฟ้าขาวมากๆเลยครับ นะครับ ไปเรื่อยๆ ครับเดี๋ยวตอนเย็นพอกันครับ นะครับอ่ะ เดี๋ยวค่อยพอกันคลิปตอน แรกครับพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้ผมกลับไป พี่บูลก่อนครับ เดี๋ยวกลับไปที่โกดังก่อนครับ เจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ